สวัสดีครับ อันนี้เป็น body ทำแบบ 1961 original นะครับ อันนี้ทำแตกลายงาเพิ่มแล้ว นะครับทำรายละเอียด detail เพิ่ม นะครับ รอยแตกชัดขึ้น นะครับ มีการ ทำซึม เหงื่อนะครับเขาเรียกซึมเหงื่อ มันเป็นรอยร่องรอยอย่างเงี้ย คือเป็นเหมือนเหงื่อมันซึมไป นะครับ ทำคราบเพิ่มตรงนี้ทำเพิ่ม เพราะว่ามันเหมือนเป็นคราบเหงื่อใครที่อยู่ใต้หยอก นะครับ ละเอียดการแตกลายงานะครับ ถ่ายยากหน่อยนึง งานแบบ original นะครับ ตัวนี้ไม่ใช้กระดาษทรายในการทำ relic เลย นะครับ ปกติการทำ relic จะต้องใช้กระดาษทรายช่วงตรงนี้ แต่ผมไม่ใช้เลย ช่วงหลังใช้กระดาษทรายน้อยมาก ถ้าไม่ทำ relic ตรงที่พักแขนนะ แทบไม่ได้ใช้กระดาษทรายทำ relic เลย นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เคนลายไม้เพิ่ม นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ก็จะประมาณนี้ นะครับ ตรงนี้แตกยับเลย นะครับ อันนี้ความชอบส่วนตัวนะ ใครที่ชอบน้อยๆก็ไม่มีปัญหาทำได้หมด แต่อันนี้มัน ผมอยากให้มัน